เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กับ real yulgang mobile เช่นเคยนะซึ่งตอนนี้ผมอยู่กับ คุณบุญเลิศนะครับ <laughs> บุญเลิศอันนี้เป็นใครไม่รู้นะครับขออนุญาตด้วยแล้วกันนะกิวเนวไดนะครับซึ่งวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับวันนี้เราก็จะมาทำการ สรุปนะครับเกี่ยวกับกิจกรรมที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาในเกมนะว่ามันมีอะไรกันบ้างนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนี่ยเราลองไปดูกันเลยแล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับไปเลยสำหรับอัปเดตอย่างแรกนะครับก็คือเจ้านี่เลยคุณผู้ชมไอ้เจ้านี่นะครับเชื่อมต่อพิเศษนะครับนี่นะครับของที่มันให้มาในแต่ละวันเนี่ยก็ค่อนข้างดีเลยนะวันแรกเนี่ยมันให้เสือถึง3ตัวนะคุณผู้ชมโอ้ยแจ่มไปเลยนะต่อมากับกิจกรรมนะครับนี่ตรงนี้เลยคุณผู้ชมตรงนี้นะครับกิจกรรมเป้าหมายต่อเนื่องนะครับมันก็มีการอัปเดตเข้ามาใหม่แล้วนะครับก็เหมือนเดิมเลยนะให้ทำตาม quest ที่มัน request เข้ามาได้เลยนะครับมีกิจกรรมรวบรวมใหม่มานะครับนี่แบบนี้เลยนะเป็นเจ้ากุหลาบแดงนั่นเองนะครับนี่ก็ไอ้พวกนี้เนี่ยมันได้จากการที่เรา ตี monster นะครับที่เลเวลไม่เกิน10นะคือน้อยกว่าเราไม่เกิน10เลเวลนะครับแล้วก็มากกว่าเราเนี่ยไม่เกิน10เลเวลนะครับมันก็จะได้พวกนี้มานะครับแล้วก็ทำการรวมมันนะแบบนี้เลยนะกดรับเลยปุ๊บแบบนี้เลยนะฮะ ทำไปเรื่อยๆนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเรารวบรวมไปได้เรื่อยๆนะครับมันก็จะได้ไอ้พวกนี้มานะครับเป็นช่อกุหลาบแดงที่โดนปฏิเสธนั่นเองนะครับ ที่ <laughs> โดนปฏิเสธเสร็จแล้วเนี่ยพอเราได้เจ้าพวกดอกไม้พวกนี้มานะครับเราก็มาทำการแลกของนะครับโดยไปที่รถเข็นนี่นะคุณผู้ชมปึ๊บ มาที่ร้านค้านะครับแล้วก็มาที่แลกเปลี่ยน แล้วก็มาที่ ร้านค้ากิจกรรมปึ๊บนี่เห็นไหมตอนนี้เนี่ยผมยังไม่มีดอกไม้นะมันก็ขึ้นว่าศูนย์แบบนี้นะครับเนี่ยเราก็สามารถแลกพวกนี้ได้เลยนะครับแล้วแต่คุณผู้ชมเลยนะซึ่งดอกไม้เนี่ยมันมีจำกัดนะเนี่ยนะครับเห็นไหมเราสามารถรับได้แค่ไม่กี่อันเองนะครับนี่นะครับ ก็แล้วแต่เลยนะครับรวมถึงยังมีนี้ด้วยนะคุณผู้ชมเขาเรียกว่ากิจกรรมรวบรวมสัตว์หรือเปล่าเหมือนกับว่าถ้าเรามีสัตว์ตามจำนวนนี้นะครับเราก็สามารถมารับไอ้เจ้าพวกนี้ได้นะอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่ามันรับได้เรื่อยๆหรือเปล่านะครับหรือว่ามันรับได้แค่ครั้งเดียวนะครับก็ใครที่รับไปแล้วก็ลองคอมเมนต์มาได้นะครับว่ามันรับได้เรื่อยๆหรือเปล่านะกิจกรรมคืนกำไรนี่นะครับก็สำหรับสายเติมเนี่ยสายแบบว่าเฮ้ย คุณผู้ชม ได้สร้อยม้าฟ้าด้วยนะครับใครที่เติมไป 150,000 เพชรอย่างนั้นน่ะเหรอ <laughs> โคตรเถื่อนกิจกรรมยินดีปรีดาครับ อันนี้ดูสิว่าอันสุดท้ายได้อะไรนะครับยุทธมันเต่าดำมันฟ้าเหมือนกับครั้งที่แล้วเลยนะครับครั้งที่แล้วก็ได้เต่าดำมันฟ้านะครับมันจะเป็น top นะมันจะรวมนะครับมีทุกชิ้นเลยนะครับตั้งแต่อาวุธยันอุปกรณ์สวมใส่เลยนะครับมีกิจกรรมผู้ท้าชิงประลองด้วยนะครับ ก็คือให้เราไปลงลานประลอง1-1นะฮะแล้วเราก็จะสามารถ รับของพวกนี้ได้เลยนะครับนี่เห็นไหมรับเลยรับเลยนะฮะนี่ มีกิจกรรมสนับสนุนการเสริมพลังด้วยนะครับหุยอันนี้นี่เหมาะสำหรับสกัมบอนะครับเพราะว่าสกัมบอนั้นบวกติดรัวๆนะครับใครที่อยากสำเร็จกิจกรรมนี้รัวๆนะครับก็สามารถใช้สูตรการตีบวกแบบซักกะบอได้นะครับซึ่ง บวกแบบไหนนั้น ต้องลองไปดูในคลิปตีบวกของผมนะ กิจกรรมภารกิจรายสัปดาห์นะครับอันนี้ก็ให้คุณผู้ชมทำภารกิจรายสัปดาห์ได้เลยนะครับแบบนี้เลยแบบนี้เลยนะฮะทำครบเนี่ยเราก็จะได้ไอเทมตามนี้นั่นเองนะครับต่อไปสัตว์เลี้ยงผจญภัยนะครับนี่ก็คือให้เราเนี่ยนำสัตว์เลี้ยงไปผจญภัยนะครับมี3ชั่วโมงมี12ชั่วโมงเนี่ยอันเนี้ยก็แล้วแต่เลยนะครับผมแนะนำให้ทำ3ชั่วโมงก่อนนะก็เนี่ยให้คุณผู้ชมเนี่ยเข้าไปที่ตรงขีดสามขีดครับมาที่ผจญภัยนี่เห็นไหมพยายามนะครับเนี่ย3ชั่วโมงใช่ไหมเราเอาเข้าไปนกเพนกวิน1ตัวปึ๊บ พยายามให้มันเกิน 80% เข้าไว้นะครับมันจะได้สำเร็จง่ายๆนะ แบบนี้เห็นไหม ตัวเหลียวหนู3ชั่วโมงไปเลย ชินมูแพนด้า 82% รู้สึกว่ามันจะน้อยไปหน่อยนะครับ เติมเหยี่ยวตัวหนึ่งเป็น 94% แล้วไป เลเหนือนะครับนกงูกพูด ไป ถ้ำปัตภีนะครับอินซีหมาป่า 78% เนอ นี่เอาเสือดาวไปตัวหนึ่งไป หลังร้อยยุทธปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อีกตัวหนึ่ง 90% ไป3ชั่วโมงคือเราพยายามให้มันเกิน 80% เข้าไว้นะครับไม่งั้นเนี่ยเรากระจายเยอะเกินไปเนี่ยมันก็ล้มเหลวนะคุณผู้ชมมันก็จะเสียเวลาเปล่านะครับแล้วพอคุณผู้ชมรับผจญภัยเสร็จแล้วเนี่ยคุณผู้ชมก็สามารถมากดรับไอเทมตรงนี้ได้เลยนะครับนี่ไปเนี่ยรัวๆไปเลยรัวๆไปเลยเฮ้ยรัวๆไปเลยนะต่อไปนะครับมาที่ร้านค้านะคุณผู้ชมสิ่งที่มันเปลี่ยนไปนะครับมันจะมีไอ้ตรงร้านค้ากาชาเนี่ยคุณผู้ชม มันจะมีร้านค้าสัตว์มาเพียบเลยนะเห็นไหม เนี่ยเป็นกล่องเกี่ยวกับสัตว์ทั้งนั้นเลยนะครับนี่มีกล่องหินดัดแปลงสัตว์พาหนะด้วยนะ ใครที่ ชอบเลี้ยงสัตว์นะครับก็มาตรงนี้ได้เลยนะฮะแล้วก็ของที่เอามาขายใหม่นะครับนี่ตรงนี้เลยอันนี้ผมคิดว่าค่อนข้างดีเลยนะเนี่ยนะครับไอ้ตรงแพ็กเกจโชคลาภล้นหลามนะครับซึ่งมันจะให้ป้ายมุทุรุนะครับระดับ3เนี่ย10อันนะครับป้ายมุทุรุระดับ4เนี่ยคือ3อันแล้วก็ป้ายมุทุรุระดับ5เนี่ย1อันเลยนะ โอ้ยคือระดับ3เนี่ยเป็นระดับ B นะครับ ระดับ4เนี่ยคือระดับ A นะครับแล้วก็ ระดับ5เนี่ยคือ S นะครับ ให้มาเยอะมากๆเลยนะผมคิดว่าอันเนี้ยคือคุ้มนะครับ แล้วก็มันจะมีอัปเดตเข้ามาเยอะเลยนะไอ้พวกนี้นะครับนี่เป็นแพ็กเกจสนับสนุนอาวุธนะครับ ก็จะมีพวกใบตีบวกนะครับแล้วก็หินอัพอาวุธนั่นเองนะครับแล้วก็มีอีกหนึ่งอันนะครับที่พอจะคุ้มอยู่นะครับก็คือเจ้านี้นะครับแพ็กเกจคืนกำไรพัฒนายุทธภัณฑ์ครับเนี่ยเห็นไหมมันจะได้หินพวกระดับสูงนะครับอย่างละ20เม็ดเลยนะซึ่งถือว่าดีมากๆเลยนะครับก็อันนี้นะครับในราคา499เพชรนะครับก็ไม่ได้แพงมากเท่าไหร่นะคือคุณผู้ชมเนี่ยสามารถมาซื้อตรงนี้ได้เลยนะครับถือว่าค่อนข้างโอเคนะมันจะทำให้เราอัพพวกชุดหรือว่าอาวุธเนี่ยได้เยอะมากๆเลยนะครับ ไอหินระดับสูงเนี่ยมันเพิ่มเยอะมากๆเลยนะคุณผู้ชม มันไม่ได้เหมือนไอพวกระดับ D หรือว่าระดับ C นะครับมันเป็นระดับ B ใช่ไหมมันแบบว่าอัพอาวุธได้แบบโหดจัดๆนอกจากนี้นะครับเดี๋ยวจะพาให้ดู buff ชอนอูนะครับ buff ชอนอูเนี่ยก็มาใหม่นะคุณผู้ชม เดี๋ยวไปที่ฮอนบันก่อนนะ ไปที่ฮอนบัน เฮ้ยอันนี้ฮอนบันปะฮอนบันนะครับ มาที่ NPC ชอนอูป่ะ warp เลย let's go เรามาถึงชอนอูแล้วนะครับนี่เรามาดูกันหน่อยนะครับว่าอัปเดตครั้งนี้เนี่ยของ buff ชอนอูจะได้อะไรนะครับ เฮ้ยคุณผู้ชม โอกาสเสริมพลังยุทธภัณฑ์สำเร็จ 1% เอาว่ะ เฮ้ยเป็น buff ที่โคตรเจ๋ง เจ๋งจัดๆเฮ้ยน่าสนใจดีนี่ถ้าเกิดว่าซื้อ300เพชรนะครับจะได้โอกาสเสริมพลังยุทธภัณฑ์สำเร็จอีก 3% เลยอย่างนั้นนะเหรอเฮ้ยกดรับไปดิฮึบ โอ้ ผมได้อันนี้มาแล้วครับ buff เด็กหน้าใหม่นะครับโอกาสเสริมพลังยุทธภัณฑ์สำเร็จ 1% แล้วก็สิ่งที่เราจะไม่พูดไม่ได้นะครับคุณผู้ชมก็คือเจ้านี่เลยนะฮะสำหรับพระเอกของอัปเดตในครั้งนี้นะครับนี่คุณผู้ชมเห็นไหมสงครามฝ่ายนะครับมาแล้วนะ นี่เป็นแบบนี้เลยซึ่งมันเล่นแบบไหนเนี่ย <laughs> ผมก็ยังไม่รู้นะครับยังไม่มีข้อมูลเลยนะ ตรงนี้นะครับโดยที่เวลาที่สามารถเข้าไปเล่นได้เนี่ยคือ 3 ทุ่มของวันเสาร์และวันอาทิตย์นะซึ่งผมลองไปดูข้อมูลที่เพจมาแล้วนะครับหลายๆคนเนี่ยบอกว่าเวลามันทับกับ สงครามสำนักใช่ไหมซึ่งเหมือนกับว่าถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะครับก็คือไอ้สงครามสำนักเนี่ย มันจะมีวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ มันจะเปลี่ยนเป็นวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับส่วนไอ้สงครามฝ่ายเนี่ยมันจะเป็นเสาร์กับอาทิตย์นะครับ นั่นก็หมายความว่าในวันเสาร์กับวันอาทิตย์เนี่ยจะไม่มีสงครามสำนักนั่นเองนะครับ มาประมาณนั้นนะครับโดยที่เงื่อนไขที่จะเข้าสงครามฝ่ายเนี่ยคือคุณผู้ชมต้องมีเลเวล100ขึ้นไปนะครับ นะครับ100ขึ้นไปนะถึงจะเข้าตรงนี้ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับแต่ว่าข้อมูลว่าเข้ายังไงหรือว่าอะไรยังไงเนี่ยผมยังไม่รู้นะครับรู้แค่นี้นะรอวันเสาร์นี้แล้วกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะคุณผู้ชมคุณผู้ชมครับเราก็มาเก็บตกสิ่งที่ไม่ได้พูดภายในคลิปเมื่อสักครู่นี้นะครับมันจะมีโปรโมชั่นนะครับ Pay More 150 บาทนั่นเองนะครับก็คือเมื่อคุณผู้ชมนะครับซื้อ diamond ด้วยเงินทุกๆ150 บาทนะครับคุณผู้ชมจะมีสิทธิ์ในการมาสุ่มเจ้าพวกนี้นะ เฮ้ยมีหลายอย่างเลยนะครับเนี่ย เป็นป้ายมารฟ้านะครับมีสร้อยมารฟ้า มีอะไรแกเฮ้ยผมอยากได้ป้ายมารฟ้ามากเลยอะ <laughs> มันแบบว่าเพิ่มเลือดแบบจังนับจัดๆแล้วก็มีพวก กล่องสุ่มประดับ SR นะครับกล่องสุ่มอาวุธอะไรมากมายประมาณนี้นะครับแล้วก็ Step Up 300นะครับนี่นะก็คือทุกๆ300 บาทนะครับคุณผู้ชมจะได้รับรางวัลพวกนี้แบบฟรีๆเลยนะสมมติว่าคุณผู้ชมเติมไป900 บาทใช่ไหมคุณผู้ชมก็จะได้แบบนี้ครบไปเลยนะครับ แล้วพอคุณผู้ชมเติมอีก300 บาทเนี่ยคุณผู้ชมก็จะวนกลับมาที่อันนี้นะครับแล้วก็ทำได้ไปเรื่อยๆนะครับวนไปเรื่อยๆเลยนะฮะเรามาดูกิจกรรมที่ทางเพจเขาลงกันบ้างนะครับ จะมีเจ้าชุดอันนี้นะเป็นชุดเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยชุดฮันบกจันทรานะครับ ไหนลองไปดูหน่อยซิว่ารายละเอียดของมันจะเป็นอย่างไรนะครับคุณผู้ชมนี่ชุดของมันก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ซึ่งความสามารถของมันนะครับก็คือจะเพิ่มพลังโจมตีขั้นต่ำกับขั้นสูงเนี่ยอย่างละ 10% นะครับอัตราความแม่นยำเพิ่ม 15% โอ้โห เป็นสายแม่นเหรอสายเด็กเหรออันนี้สายเด็กนะครับสายเอจิ <laughs> อัตราหลบหลีกเพิ่ม 7% นะครับแล้วก็ไม่คิดการป้องกัน 3% อันนี้คืออะไรจอกเกาะเหรอ น่าจะเป็นจอกเกาะมั้งครับแต่ผมไม่รู้ว่ามันแสดงผลยังไงนะครับหัวนี้ชุดแห่งสายเอจิอย่างแท้จริงนะฮะสุดท้ายนะครับคุณผู้ชมบางคนอาจจะไม่ทราบนะครับอันนี้มันมี เขาเรียกว่ากิจกรรมนะครับกดอีโมจินะครับว้าวกับ love นะฮะเนี่ยตรงเนี้ยคุณผู้ชมมันจะมีว้าวแล้วก็ love นะฮะเนี่ยสองอันนี้นะครับ ให้คุณผู้ชมมากดในเพจนี้นะครับซึ่งเขาบอกว่า เลือกฝ่ายที่โพสต์นี้เลยนะฮะจะสุ่มแจกป้ายมุทุรุรู้สึกว่าจะระดับ 4 ป่ะครับระดับ 4 นะครับ3ชิ้นนั่นเองนะครับรวม40รางวัลนะ ซึ่ง เดี๋ยวนะครับอย่างผมเนี่ยอยู่ฝ่ายอธรรมใช่ไหมผมอยู่อธรรมก็ต้องเป็นว้าวนะครับ เป็นว้าวตรงนี้เลยนะชึบ เขาก็จะสุ่มนะครับเขาบอกว่า จะสุ่มแจกนะครับผมก็ยังไม่รู้ว่าจะสุ่มยังไงนะเขาบอกว่าประกาศผลวันที่14กุมภาพันธ์นะครับวันวาเลนไทน์นะครับ ผู้โชคดีต้องมารายงานตัวที่โพสต์ประกาศผลภายในวันที่17กุมภาพันธ์ เขาแสดงว่าเขาน่าจะ ประกาศผลในการโพสต์ที่เพจนี้นั่นเองนะครับเนี่ยเพจเนี้ย real yulgang mobile นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปแล้วกันนะครับว่ามันเป็นเพจไหนนะคุณผู้ชมก็มากดว้าวหรือกด love ได้นะครับเอาละครับคุณผู้ชมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะเดี๋ยวผมจะถ้าเกิดว่ามันมีสงครามมาเมื่อไหร่นะครับเดี๋ยวผมจะ มาทำคลิปให้ดูอีกทีแล้วกันนะครับเพราะผมไม่มีข้อมูลเลยนะคุณผู้ชมนะ นะครับประมาณนั้นแล้วกันก็หากคุณผู้ชมชื่นชอบนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะคลิปหน้าจะมาตอนไหนเนี่ยติดตามไว้นะครับผมวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะคุณผู้ชมไว้เจอกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม เฮ้ยอยากกดตีบวกเหลือเกิน เมื่อไหร่จะถึงวันอังคารนะ